มาเพื่อนๆคนไหนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแน่นอนผมเห็นแล้วหลายๆคนใช้เหมือนกันกับผมครับไม่ว่าจะเป็นลูกกระวานเม็ดผักชีพริกหอมข่าแห้งเวลาทำผมจะแนะนำให้เพื่อนเอาพวกนี้ไปคั่วก่อนนะเอาไปคั่วคั่วแล้วมาบดมันจะหอมครับหอมจริงๆลูกค้าชอบลูกค้า happy ป้าขายดีขึ้นเยอะเพราะลูกค้าเข้ามาเฮ้ยทำไมกลิ่นหอมกว่าเดิมครับมันแน่นอนครับเพื่อนๆครับลองใช้ดูนะเชิญนะครับ สิบเอลูกชิ้น อ้าวก็หล่อแมวลูกชิ้น สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้โอ้โหยุ่งมากเลยผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับคนที่สนใจ อยากจะทำก๋วยเตี๋ยวผมเห็นหลายๆคนนะครับทักเข้ามาเมื่อคืนในเพจเต๋าแตกซิกนะครับทักเข้ามาบอกว่าคุณเต๋า ทำก๋วยเตี๋ยวแล้วเดี๋ยวนี้รสชาติไม่ค่อยนิ่งเลยทำยังไงให้มันนิ่งอยากขายดีเหมือนร้านคุณเต๋าจังเลยทักมาเมื่อคืนนะครับอยากจะบอกพี่นิดนึงว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์เต๋าแตกซิกของแตกซิกนะครับของแตกซิก ก็จะมีซอสแตกซิกมีเครื่องเทศของแตกซิกนะครับมาเพื่อนๆคนไหนที่ขายก๋วยเตี๋ยวแน่นอนผมเห็นแล้วหลายๆคนใช้เหมือนกันกับผมครับไม่ว่าจะเป็นลูกกระวานเม็ดผักชีพริกหอมข่าแห้ง เนี่ยก็ อะไรเนี่ยอบเชยครับผม โป๊ยกั๊กเวลาทำผมจะแนะนำให้เพื่อนเอาพวกนี้ไปคั่วก่อนนะเอาไปคั่วคั่วแล้วมาบดมันจะหอมครับถ้าไม่อยากเสียเวลาลองซื้อของแตกซิกไปดูนะครับแตกซิกก็ทำมาแบบนี้เป็นซองเรียบร้อยแล้วคั่วมาแล้วบดมาแล้วคุ้มผมบอกเลยโคตรคุ้มเลยครับอ่ะให้ดูก่อนเวลาบดเสร็จปุ๊บมันจะเป็นผงผงลักษณะ อยู่ข้างในนี้นะผมจะให้เพื่อนๆดูถ้าเราใส่สมมติว่าเราใส่เครื่องเทศเปรียบเทียบนะครับเครื่องเทศพวกนี้ไป ใส่เครื่องเทศพวกนี้ไปใส่ไป ต้มไปนานกว่ากลิ่นมันจะออกนะกว่ากลิ่นมันจะออกมันจะเสียเวลานานมาดูใกล้ๆพอดูตัวนี้อ่ะผมจะให้ดูถ้าเพื่อนๆนะที่ผมขายดีลูกค้าเยอะๆเข้ามาในร้านแล้วมันจะหอมหอมเครื่องเทศแล้วก็หอมพวกเนื้อที่เรากินเข้าไปผมจะเอาลองใส่ในหม้อน้ำซุปนี่สมมติเป็นหม้อน้ำซุปนะครับเนี่ยผมจะเขย่าแป๊บหนึ่ง เห็นไหมครับเห็นเห็นกลิ่นเครื่องเทศออกไหมครับเนี่ยเห็นไหม คือใส่แล้วมันคุ้มมันหอมจริงๆเพื่อนๆใช้อยู่ลองเอาไปคั่วดูถ้าขี้เกียจคั่วถ้าขี้เกียจทำผมบอกเลยบอกเลยว่าตัวนี้ คุ้ม เพื่อนๆนะคุ้มจริงๆครับหลายๆคนที่ซื้อซองเล็กแล้วขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนผมนะแล้วก็ซื้อเป็นกิโลกรัมหนึ่งเก้าเก้าร้อยบาทหนึ่งกิโลกรัม หอม หลายๆคนโทรมาบอกเฮ้ยคุณเต๋า หอมจริงๆลูกค้าชอบลูกค้า happy ป้าขายดีขึ้นเยอะเพราะลูกค้าเข้ามาเฮ้ยทำไมกลิ่นหอมกว่าเดิมครับมันแน่นอนครับเพื่อนๆครับลองใช้ดูนะของแตกซิกเนี่ยผมบอกเลยใช้แล้วไม่ผิดหวังใช้แล้วลูกค้าเยอะใช้แล้วลูกค้า happy ใช้แล้วลูกค้าติดใจครับโอเคเพื่อนๆไหนสนใจซอสแตกซิกลองทักกันมาในเพจเต๋าแตกซิกครับมีกล่อง แกลลอนใหม่สำหรับพ่อค้าแม่ค้าใช้แล้วยกง่ายใช้ง่ายขอบคุณมากพี่ ใช้ง่ายยกง่ายนะป้าๆทุกคนครับที่ใช้ซอสแตกซิกมันมีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขึ้นมาใหม่ ซึ่งเป็นแกลลอน สิบ ลิตร ราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทมาใหม่นะครับ ยกง่ายเทง่ายครับ มีอย.มี จี เอ็ม พี มีฮาลาล เอาโอเคครับ แนะนำเพื่อนๆนะครับ คนไหนที่สนใจซอสแตกซิก คนไหนที่สนใจเครื่องเทศแตกซิกลองทักเข้ามา ถ้าขี้เกียจทำขี้เกียจคั่วเครื่องเทศลองสั่งเข้ามา เพจเต๋าแตกซิกน้องๆเขารอตอบอยู่ โอเค รีบขายของครับเพื่อนๆ วันนี้ขายของเยอะลูกค้า เยอะลูกค้าชอบลูกค้า happy ถ้าใช้แล้วผมบอกเลยว่าลูกค้าติดใจแน่นอน สวัสดีครับ บ๊ายบาย